ไม่ตายแบงค์ ยิงโหดมากมันยิงกูโหดมากกูแหลก ล่วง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  แคนวีซ่านี่ว่ะ ล่วงหนึ่ง แคนวีซ่านี่ วีซ่าอยู่อะ
มอบหลังกระสอบทราย
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าฝั่งแคมโพสหลังเข้าตัวหนึ่ง ฝั่งแคมโพสหลังเข้าตัวหนึ่ง
หลังถังขยะ หลังถัง
ล่วงล่วง บอกว่าฝั่งแคมโพสหลังเข้า
เดี๋ยวอยู่คนเดียว
ป้าผมอยู่ก่อริมน้ำผมยิง
มันยืนค้างด้วยนะตอนมันเล็งอ่ะ โดดปุ๊บแล้วยืนค้างแล้วก็ยิงแปะล่วงเลย
report เลย report เลย
กด report ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะ
ไม่เสีย แล้วเฮียมอสเกิดกูเนี่ยมีชีวิตมึงเอสัตว์
report ไม่ต้องพิมพ์อะไรนะกด report แล้ว enter เลย เฮ้ยเฮียว่ายน้ำสองคน
ชื่อหายไปไหนวะ
ว่ายไว้ไหน
เนี่ย report ไม่ได้แล้ว noclip แล้ว
ยิง
เนี่ยกด report ไม่ได้แล้ว noclip ไปแล้ว
มันตายมันตายมัน
ล่วงหนึ่งอีกไหนตัวไหนอีกตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งฆ่ากันเลย กลางน้ำไม่เห็นแล้วนะว่ายจะถึงแต่ L แล้วน่ะ
ล่วงสอง
แม่งไม่ใช้
แม่งอย่าชาร์จกูไอ้เหี้ยฉลาดมีอีกเปล่า ไอ้เหี้ยคนมาอีกแล้วไอ้ชิบหาย
รอลุ้น
พวกใช่พวกเดียวกันเดี๋ยวยิงให้บนหิน320
ไปวะนะ
บนหินล่วงลบ125คุยเอ้ย
ตัวเดิมเนี่ยตัวเดิม
โอ้ อีกแล้วกูไม่น่าเลย
คนอยู่บ้านเขาเคลียร์ผีหน่อย
โอ้ มาหลังโรงพยาบาล ล่วงเนิงล่วงเนิงหลังโรงพยาบาลล่วงเนิง
ที่ผมชาร์จเนี่ย
มันวิ่งมาต้นไม้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่รู้ ซัดอย่างเดียวอ่ะ
ไงทีวีอินเคีย
เฮ้ยเหลืออีกตัวนึงเก็บ เข้าไปในสุดขวาในสุดขวาแล้วขึ้นไป น่าจะออกหรือเปล่าวะ เหลือตัวผู้ชาย โดน
เฮ้ยไม่เพื่อนเราที่ถือไม้อะ
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
ไอ้ครับผมอะไรอีกตัวนึง
ล่วงล่วงล่วงจุดเกิด
ไว้บาเกอร์
ไอ้ใครวะแดงได้
เฮ้ยใครเกิดซ้อนวะ ตะมันถอยออกมาก่อนเดี๋ยวผมไปถอยขึ้นเนินก่อน
ตัวสองตัวสองตัวสองตัวเห็นไหม
เฮ้ยมันวิ่ง
ไปคนเกิด
ตะมอนวิ่งมาหาเราเนี่ย
ไหนแกไหน
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนไม่เห็นเรา ตะมอนมันเห็นเราแล้ว
ตายแล้วปะวะ
เลี้ยวเลี้ยวยิงไอ้ตัวนี้ก่อนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวยิงไอ้ตัวนี้ก่อนตัวท้องมันหมดแล้ว
ยิงหาอะไรเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ยเหี้ยลบ125กูตายอีกแล้ว มันตายหนึ่งตายหนึ่ง ฮะ
หลบดิ
ปัญญาเหรอเอาเมดคิดเดียวไปเลยนี่เอาเมดคิดไปเลย
วิธีการเกิด
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
เสียงหมวกใครหลุด
ล่วงหนึ่งหลังอู่ล่วงหนึ่ง
เสียงหมวกใครหลุดได้ยินเสียงฟืด
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหลังอู่ล่วงหนึ่ง
ข้างหน้า
ล่วงสอง เฮ้ยมันเห็นต้นไม้ผมแล้วผมเปลี่ยนจุดก่อนมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว เปลี่ยน
ไหนมันอยู่ไหนครับ
หลังหน้าตึกล่วงหนึ่งหน้าตึกล่วงหนึ่ง
เยี่ยมน้องมันก็โดน
หลังอู่ครบหมดแล้ว หมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุดเข้าดิเข้าดิหมวกหลุดแล้วเข้าเลยแมง เวียดสามแยก
อ๋อเห็นแล้ว
ตรงไหนเร็วตรงไหนมันอยู่ไหน
ผมโอรันได้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังบริเขตไม้อ่ะ
ผมเปิดเว้ย
ล่วงแล้วล่วงแล้วหลังไม่ได้เก็บไม้ล่วงเร็ว มันไปบ้านแดงมันไปบ้านแดงอยู่เข้าไปแล้วเข้าไปบ้านแดงแล้วเพื่อนเรา ไป ล่วงล่วงล่วง military ล่วง
สามตัวนะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ไม่ใช่ snipe ตัวนั้นไม่ใช่ snipe ตัวนั้นปืนกล
เหรอ
เออมาอีกตัวนึงห้าตัวแล้วไอ้เหี้ยตัวไก่มีตัวไก่เดินมา
เหลือเยอะเลยเหลือเยอะเลยบนเนินอ่ะ หลายตัว
ไม่ตายแล้วเนินหลังอู่อ่ะ
เนินหลังอู่ตัว
นั่งเนินหลังอู่ครอบออกครับครอบออกเก็บเปลือก
เวียดล่วงเวียดล่วงเวียดล่วง
แต่ที่ยิงผมตาย
เวียด military ล่วง
แคนที่เราไปยิงกับมันอ่ะที่ไอ้ตอนไนแบงก์ตกอ่ะ
ล่วงหนึ่ง
เฟ่เฟ่เฟ่
แคนเหี้ยอะไร
อย่างกับบอยแบนด์
ซีเพชรอะไรนั่นน่ะ
แคนคนไทยเหรอ
ลงหนึ่ง
สีอะไรแคนสีอะไร
มัน
บนหินตัวหนึ่งอยู่ต้นไม้ตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวต้นไม้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงตัวต้นไม้ให้ก่อน
เว้ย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  เว้ยเฮียใช้โปรอีกกาก
โอ้ลีฟักกิ้ง
ไหนหินก้อนไหนเนี่ย ก้อนหน้าพี่เนี่ยนะ
ใช่ใช่
ม็อบม็อบม็อบ ตายมั้งตายมั้ง ตายไหมรู้จักไหมเอล
หินน่ะหินริมน้ำสองตัวเลย
ไม่วิโตไม่น่าขึ้นเนินมาหรอก
บอกมันขึ้นเนินเลย
โอ้ยหน้าผม
พี่ก็บอกว่า
ล่วงเริ่มน้ำล่วงหนึ่ง
อีกตัวไม่ใช่เหรอ
พี่สองตัว
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งไอ้แอร์ลบ125
มันวิ่งอยู่
ไม่ออก โดนหนึ่งนัดตายเปล่าตายเปล่า
ไม่ตาย
โดนตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่า ล่วงเปล่าโดนอีกนะเมื่อกี้ ล่วงเปล่า
ยิงให้หน่อยยิง
ล่วงหนึ่งแต่ไหนล่วงหนึ่ง แต่ไหนล่วง
ไอ้ยิง
ตัวนึงเหลือตัวนึง
อ้อมไปอ้อมไปต้นไม้เดิมอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ต้นไม้
เนี่ยต้นไม้ฝั่งสามแยกอะสามแยกเลย ต้นไหนต้นไหนแต่เอา
นี่ต้นมีมาริเขตไม้เนี่ย
หน้าเราเหรอหน้าเรา
เออนี่เนี่ยต้นมีมาริเขตไม้กับเหล็กเนี่ยสไนร่วงตัวหนึ่งแต่ยิงอยู่น่ะ มาโชว์สเต็ป
ตาลานโคบตาลานโคบ
สไนร่วงไปตัวนึงแล้วอ่ะ วะ
มันออกหรือเปล่าวะ
เออดิมันจะออกอะดิ บีบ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 เข้าไปเลยบีบเข้าไปเลย โดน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 แล้วโดนแล้วเข้าเลยเข้าเลยเจ็บเจ็บเข้าเลย โดนโดนโดนเจ็บแล้วเจ็บแล้วยิงไม่กี่นัดก็ตายยิงไม่กี่นัดก็ตายเออ
สวย
แม่งโดนสองนัด
ยิงโล่แตกให้เลย
ผมยิงให้สองนัดอ่ะ เฮ้ยมี AW บอกหนึ่งของผมว้ายเรียบร้อย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมปังปังเดียวเอาดิเร็ว มันโดนบ้านแดงยิง
ล่วง
ตายไม่ตายซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ล่วงล่วงล่วงมึงเป็นไงดีก็สามอารูทไอ้สัตว์
โอ้โห
ร้อง
โดนล้าช็อตหมดทุกตัวเลยว่ะ
เฮ้ยมี
เยอะเนี่ย
ลานโล่งคนนึงลานโล่งคนนึงเฮ้ย ลานโล่งเกิดคนนึงสีทีเก้า
เดี๋ยวยิงให้
แค่รับตัวได้ก็3-4 คนแล้วเกียร์
ล่วงหนึ่งสไนล่วงแตกแล้วแตกแล้วตัวนี้แตกแล้ว
โอ้ยโต
แตกหนึ่งแตกหนึ่งไปดิเดี๋ยวยิงให้ ล่วงล่วงสไนล่วง
ผมยิงไป
ตัวแรกผมยิง ตายตายล่วงหมดล่วงหมดหมดแล้ว ป่าไหนมันแดง
แดงสองเลย
แดงหนึ่ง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 
เคลียร์บ้านแดงหนึ่ง
คุณปอน
สไนอยู่บ้านแดงหนึ่ง
เกียร์แดงหนึ่งให้หน่อย
เคลียร์บ้านแดงหนึ่ง
หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเข้าบ้านแดงสองได้ก็เคลียร์หนึ่งได้อะ
เคลียร์บ้านแดงหนึ่ง
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งในบ้านแดงล่วงหนึ่ง
ยิงเล่นอะไรโดนยิง
อะไรนะอัด
เฮ้ยใครวิ่งผ่าน
ล่วงสอง ในบ้านแดงล่วงอีกหนึ่งเฮ้ยเคลียร์ดิเฮ้ย บ้านแดงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ในพุ่มตีนเขามี
ในพุ่มตีนเขาล่วงในพุ่มตีนเขาล่วง ในพุ่มตีนเขาล่วงแล้ว ล่วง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 ยิงล่วงแล้วยิงล่วงแล้วต้นเขายิงล่วงแล้ว อยู่ไหน
ริมน้ำเนี่ยต้น
หินน่ะหินริมน้ำอ่ะ ให้ว่าไอ้เหี้ย
ล่วง
ไอ้ขนาดไม่ยืนอยู่นะ มันไม่รู้ว่าพวกเดียวกันกับหลังไฟหรือเปล่า
โอ้ยนั่นไงเห็นสไนแล้ว350
สไนอยู่บนสไนไม่อยู่
ล่วงล่วงสไนตายสไนตายแล้วเดี๋ยวเที่ยวหวัน ไปหน่อยกล้าตายไปเก็บสไนหน่อยดิตีนเขาตีนเขาเลย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ได้เห็นแล้ว ไม่ตายไม่ตาย
เออยิงเร็วเว้ย โดนตายเรียบร้อย นัดเดียวเที่ยวหวานครับ
ตายตายมันตาย
ขาวตรงหน้ารถอ่ะ
เดี๋ยว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไหมแต่กูไม่กล้าไป
ลี่
เวียดล่วงเวียดล่วงหนึ่งเวียดล่วงหนึ่ง
ตายตาย
ต้นไม้ใหญ่
หมดอ่ะรอเบิร์ดเลย
หมดอ่ะ
เดี๋ยวยิงเอง
รอเบิร์ดเลยรอเบิร์ดเลยไป
เดี๋ยวพาเวทได้ไหมครับ
ไปนึงครับ ยิงอยู่ครับ
ล่วง เดี๋ยวรอมันตัวทองหมดก่อนดีกว่า
อ๋อเห็นของแล้ว
รอก่อนเดินขึ้นบนว่ะ
มึน
เฮ้ยมุ่งลงริมน้ำเอ้ยไง
เอ้ยมีของ
มีของรอมันต้องของรอมันต้องของ
ยิงของเออแน่มีของเพื่อน
เอาไม่เก็บเอาเดี๋ยวนี้เอานะหนึ่งสอง ล่วงผมยิงล่วงแล้ว
จะยิงเร็วไปหน่อย
เสือปืนไวครับ
แล้วผู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตายยัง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 
ไม่ตายครับ
ถ้
าผมเกิดกลางสามแยกนี่ผมตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่
ล่วงผมยิงล่วงแล้วสับหัวแตกวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาผมสไนยิงให้
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
ไปบ้าน
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาหาผมดิ
ผมอยู่ในหิน
มันเพิ่ง
อยู่ใน market ใช้ BS
โอ้ยยิงโคตรไกลเลยยัดเข้
ตรงไหน
เอ็ม
โดนานตอนนี้
บนอู่ล่วงหนึ่ง VS บนอู่ล่วง VS บนอู่ล่วงหนึ่ง เป็นไงมึงเจอกู
ตอนนี้ผมบอกให้นะบนอู่มี AW 2ตัว
VS ล่วงหนึ่ง VS ล่วงหนึ่งต้นนี้นะต้นพุ่มนี่นะ
มันมีบังเกอร์คุ้มกันมันอยู่ หินหรือต้นไม้ไว้ครับ
อัด
อยู่ไหนหินหรือต้นไม้
เราออกหมดเลยเฮีย
เฮ้ยยิงแล้วยิงแล้ว
เฮียยิงกู ยัง
ไม่ตายเลยไม่ตาย เจ็บแล้วเจ็บแล้วตายแล้ววะผมยิงอัดไปเยอะอยู่ ตายไหมตายฮะ ตายแล้วยิงตายไปแล้ว
แม่งยิงกูไอ้เหี้ยหน้ามืดเลย
ก็คิดแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้แน่นอน
อยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
มันวิ่งขึ้นมาเฮ้ยมันเหมือนมันรู้ตีวงตีวงต้นไม้คนละต้นมันรู้ตีวงเลยตีวงเลย มันรู้อ่ะเฮ้ยมันอ้อมเป็นริมน้ำเฮ้ยเฮ้ย
เห็นละ
เออเห็นสองสามตัวมันไม่เห็นเรานี่หว่าเออ
เห็นดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง เจ็บหนึ่ง
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายเจ็บเจ็บเจ็บหมอกหลุดมันหมอบแล้ว
ต้นไม้มาเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมันดักทุกจุดเลยนี่หว่า
อุ้ยเหี้ยน้ำมือแทบตาย
เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตรงนี้มีคน
น้ำเกิดตรงนี้
<laughs> ตรงนี้มีคนอีกไอ้เหี้ยตรงต้นพุ่มเนี่ยแม่งเอ้ยเมื่อกี้จะวิ่งไปยิงไอ้ตัวนั้น ใกล้เคลียร์ยังอ่ะ
ต้องยิง
อุ้ยริมน้ำเกิดก็ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีแขน
ตายแล้วโปตายแล้ว โปตายแล้วตายยัง ตายเหรอตาย
มันตายแล้ว
ตายไหมตายไหม
เฮ้ยพ่อมึงยิงไม่กี่นัดกูตาย
ล่วงหนึ่ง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 
สวยสวย
ต้นไม้ล่วงหนึ่งเหลืออีกตัวนึง
ถอยไปตัวไม่ถอยไปตัวนึง
ถอยเลยถอยเลย
เลิกเล่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เย็ดแม่มันยิงกูไม่กี่นัดกูตายเลยนะว่าไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะกูเกือบตายเหมือนกันเอ้ยข้างหลังมา
โอ้กูตาย เกิดซ้อนเทียบเลยตาย ตัวไอ้ดาวสี่ตัว แม่งมีแค่เพจ
แกอะไรวะ
เดี๋ยวดูให้ ฮะ
ไอ้เหี้ยมันใช้อินบอร์ดเลยเหรอ
แล้วแค่ที่เกิดซ้อนชื่อแค่อะไรกำลังจะดู
เหี้ยรู้อ่ะไม่กระโดดได้ด้วยสัตว์กระโดดสูงอ่ะ มีต้นไม้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ยิงไกล
เออไอ้ฮันนี่อ่ะนะ อุ้ยช็อกเลย
โดน
นี่ที่เกิดซ้อนกูมานี่หว่าไอ้เหี้ย
กูช็อกเลย
ไม่ใช่คนละตัว
ล่วงล่วงล่วงในน้ำล่วง
ซิกเหี้ยนี่จะซิกรัวคุณเอ้าแต่เอาเหรอซิกอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
จะนอนแล้วแหละแต่แป๊บนึงเถอะ โอ้
นี่สตาร์แหลกหน่อยนะใครยิงตาตรงเนี้ย
ผมแหลกชิบหายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกูจากไหนวะ
น้ำมา ตายเลยเกิดไปอ่ะ
ตายดิ3ตัวตอนนี้ที่เหลืออยู่
เฮ้ยกูออกแล้วเฮ้ยกูโดนอินบอร์ดข้างหลังยิงอีกเฮ้ยตั้งโล่ออกหลังโล่แล้วไม่ไหวมา2ตัวแล้วอินบอร์ดมา2ตัว
หมด2ตัว
ผมขอชาร์จไกลครับเฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เจ็บเจ็บหมด military เจ็บเจ็บตายเพราะตายหนึ่งมั้งน่ะ เลือดแตกเต็มหน้าต่างมันจะตายแล้วเข้าชาร์จดิชาร์จดิ
โอ้ยเจออีบอทโอ้โห
อ๋ออีบอทเหรอ
หลัง
โดนยิงจ่อๆเลย
จ่อๆที่ไหนผมหลบอยู่หลังขยะมันยิงผมตายอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอีบอทอ่ะ
ตรงหลัง
เฮ้ยอีบอททำไมมันยิงเสียงไม่รัวเลยวะ
หลบอยู่ถังขยะยังยิงผมตายอ่ะ
เดี๋ยวไปพิสูจน์ก่อน
โอ้โหเหี้ยโลแม่งเยอะจริง
military อ่ะข้างบนอ่ะ น่าจะตายตัวนึง
ตัว
มันน่าจะตายตัวนึงแหละเพราะยิงโดน
ตายตัวนึงแล้วแหละไปเอาข้าวตัวนึงแล้ว
เหลือ2ตัว
ระวังนะ
ยิงแถวไหนกันนะครับแถวบ้านสองชั้น
ยิงบ้านสองชั้นเดี๋ยวลองบุกบ้านสองชั้น
ระวังนะใครอยู่เนี่ย L L
ล่วงหนึ่งอีกล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่งเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยเหลือตัวเดียวขึ้นเลยสไนล่วงแล้วไอ้สไนตุ้มๆมาล่วงแล้ว ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไปเลย เดี๋ยวยิง
โอ้ย
ล่วงล่วงล่วงลบ20
ยิงอยู่ทางไหนวะเนี่ย
บอกว่าริมน้ำตรงศพ
โอ้โหแหลกตายว่ะ
ไม่รู้แล้วครับริมน้ำผมอะโดนยิงทะลุโลก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่สไนอ่ะ ไม่แตกนะฝั่งนู้นยิง
เก็บ ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งไอตัวยิงเพื่อนเราล่วงแล้ว
ไปแล้วนะ3-4ตัวนะฝั่งนั้นน่ะช้าไป4ตัวนะ
ฝั่งริมน้ำฮะ
โตไม่มีปืนว่ะ
ริมน้ำวิ่งไปกลางป่า4ตัวนะ
เช็ดโดแล้วไง
ใครตาย
ที่เดิมตัวหนึ่ง
ใครตายมั้ง
อุ้ย โดน AW ยิงว่ะไอ้เหี้ยตายอุ้ยเฮ้ยจากไหนวะ
นี่ฝั่ง
คนที่อยู่รอไว้ก่อนเดี๋ยวจะตุยอ้อม
อุ้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยซ้ายขวาหน้าหลังไว้โลแตกกูตายแน่เลย เอ้ยยิงไม่โดนกูตายแน่เลยเอ้ยยิงไม่โดนกูตายแน่เลยกูนี่ตาย ฝั่งสามแยกตัวหนึ่งฝั่งหินตัวหนึ่งในเมืองตัวหนึ่งข้างหลังกูอีกตัวหนึ่ง3 4มุม